สวัสดีครับอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ ว่าไงผมเพิ่งมาเมื่ออยู่เมื่อกี้ว่าไง
เหม่ออะไรเมื่อกี้ก็เล่นอยู่ คุณ เป็นอะไร
ว่าไงครับไม่เป็นไรว่าไง
ฮะ เออ เมื่อกี้เรียกไงคุณไปไหนมา เฮ้ย เดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวก็อู้เอ้ยเป็นอะไรอย่าง
ว่าไงครับว่าไงมาละว่าไงครับ
<laughs>
ไม่ได้เงียบว่าไง
ตอบเป็นอะไรอย่าง ฮัลโหลได้ยินก่อ
ได้ยินครับได้ยินว่าไง
พี่พ่อไม่สบายเหรอ
ไม่ได้ปกติครับ
อ๋อปกติ
ว่าไงว่าไงว่าไง
มาตั้งนานพูดตั้งนานล่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเพิ่งได้ยินเมื่อกี้
อ๋อบอกว่าต่อไปไหนมาเมื่อวานอุตส่าห์ทักไปหากำลังใจมาได้หันมาให้แล้ว
ไม่อยู่ครับเมื่อวานไม่อยู่ เมื่อวานไปธุระมาครับ
อ๋อ ไม่อยู่ตั้งแต่วันไหนอะ
เมื่อวานวันเดียว
อ๋อ ช่วงตีหนึ่งตีสองอยู่ก่อ
ไม่อยู่ครับไม่ได้เข้าเมืองเลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อืม
เข้ามาก็มาวันนี้ตอนเย็น
อืม โอเคครับแล้วต่อมาอยู่กันได้ไงเนี่ยฮะ
น้องก็โทรหาครับ
โทรหาทำไม
เขาบอกว่าไอ
ไปกวนเขาอีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่านี่มีคนมาจ้างร้องเพลง
ใครอะครับ
แต่เขา แล้ว ไม่รู้ใครอ่ะน้องที่โทรมาบอกมีคนมาจ้างร้องเพลงแต่ว่ามันไปที่ไหนไม่รู้
ไหนอะ ไปที่ใดมาไปที่ไหนมา
คือน้องมันกลัวโดนปล้นไงก็เลยโทรหาผมผมก็เลยมาหาไปร้องเพลงที่ไหนไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ไปร้องอ่ะ
ไปกับไผ่มาขึ้นมาตอบ
คือเขาอะมีคนจ้างร้องเพลงเขาแล้วถามผมว่าเออเขาไว้ใจได้ไหมว่าเขาพาไปร้องที่ไหนไม่รู้อะที่ไม่ใช่กะลาดอะ
เหรอ อืม
ผมก็เลยบอกว่
ไผ่มาจ้างครับ
าให้ร้องก็ร้องกะลาดกลาง
อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่ได้จ้างครับ
เอา
เพราะว่าเขาจะไป
ตัวบักอะหิวข้าวตายหรือเปล่าเนี่ย เขาไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปครับเทลมาให้ผมเช็คดูเฉยๆผมว่างพอดีด้วยตอนนั้นอะ
ขอ แล้วทำไมจะต้องให้ตัวไปเช็คด้วยฮะตัว
ไม่รู้ครับ
รอบที่แล้วยังแนะนำสิ่งบดีให้ลูกเราอยู่เลยตอนนี้ตัวจะมา แนะนำสิ่งดีๆเลยเหรอฮะ
ไม่ผมไม่ได้แนะนำอะไรเขานะ
ไม่ได้แนะนำแต่อู้ว่า
ผมไม่แนะนำอะไรอะ
รวยก็ให้คุย
ใช่อะถ้ารวยก็คุยได้ ทำไมปกติ
ทำไมทำไมทำไม
เอ้าก็ปกติปะ ก็
อืม
คนรวยก็ดีแล้วไงเขาจะได้ดูแลได้ไง เขาจะดูแลลูกคุณได้ไง
ไม่หรอก คนเรามันบ่ได้วัดกันที่รวยหรือบ่รวยมันวัดกันที่ความสบายใจต่างหาก
เหรอจริงอะ
อืม อือฮึ ทำไมตัวต้องคิดว่าไม่หญิงจะฮักว่าใจที่มีเงินด้วยล่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับแค่บอกเขาเฉย
อือฮึ
ๆคืออะไรครับคืออะไร แล้วไงแล้ว
คือไอ้อย่างคือไอ้อย่างอะ
หมายถึงว่าคุณถามทำไมครับ
ไอ้อย่าง ก็คือบอกตัวเฉยๆไงว่าไม่หญิงบ่ได้มองผู้ชายที่แบบว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วจะอยู่ด้วย เพราะขนาด
ไม่คุณถามทำไมว่าเมื่อวานผมมาไม่มาถามทำไม
ถามดูค่ะเพราะว่าเมื่อวานเราเจอแต่ ปี้เมโลไงกับปี้ชอน หันตัวไงแล้วไปถามเขาเขาบอกว่าตัวประมา
อืม
เออ
แค่เนี้ย
แค่เนี้ยทำไม มันต้องมีไอ้อย่างอะ
ไม่ลูกคุณเขามาบอกผมไงเขาบอกอะไรอะไรโดน
แต่ก็เติงหาไงถามหาบ่ได้อะ
ลูกคุณบอกว่าคุณอะไรโดนปล้นอะไร เขามาเล่าให้ผมฟังอ่ะ
อ๋อ บ่ได้โดนปล้นรอบมันจะเรียกว่าปล้นได้จะใดอ่ะในเมื่อเฮายืนเฉยๆรอรับข้าว แล้วเฮาก็โดนแทงพอแทงปุ๊บ เฮาก็สลบไปใช่ไหมเฮาไปตื่นอีกที่อีกทีหนึ่งก็ตรงที่ โรงพยาบาลทะเลทรายพอเฮาตื่นมา มาสะเลดติดคอแป๊บนึง <laughs> พอเฮาตื่นมา มันก็ เฮาเปิดกระเป๋าดูมันมีพวกของที่เฮาต้องใช้ตีไม้ไง มันอยู่ในกระเป๋าเฮาน่ะมันมีพวกพลูโตเนียม พลูโตเนียม เริ่มแรกมีพลูโตเนียมแล้วก็มีเงินแดงแล้วก็มีเงินเขียว อ๋อแล้วเฮาก็ไปที่เลเวลล่าง เฮาก็ไปเก็บของนี่แหละ ฟังอยู่ก่อ
ฟังอยู่
ฮะ เป็นไร
อ่ะฟังอยู่ครับฟังอยู่
ว่าไม่สบายเหรอ
ฟังอยู่ครับ แล้วไงต่อครับ
<laughs> ก็เป็นหยังบ่นี่ฮะ
หนูว่าไม่น่าไหวอ่ะวันเนี้ย ดูแปลกๆดูเหม่อลอยยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มือร้อยเหรอคุณ
ฟังอยู่อะว่าไงต่อ
ก็ไม่มีอะไรรอบสองอะเฮาก็เห็นเฮาก็ได้หันที่เลเวลล่าง เขาเป็นชุดสีแดงแล้วก็ หน้ากากหมี แล้วก็ มีปืนยิงล้อรถเฮาแตกหมดเลยสี่ล้อ
อืม
เฮาก็ขับไล่ไล่เขาไปอะตรงเฮาก็ไปสลบอีกทีหนึ่งกับตรงสะพาน สะพานปุ๊บ เฮาตื่นมาอีกทีนึงก็เฮาไปอยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองพอเฮาเปิดกระเป๋าดูก็หันพลูโตเนียมอีกอันนึงอยู่ในกระเป๋า แล้วพอ เขาขับรถไปที่ วอร์โซนเหมือนกับมีเขาอะเขาจำหน้ากากหมีได้ไงเขาถ่ายรูปลงทวิต แล้วก็ ถ่ายทุกที่อะแต่พอเขาขับรถไปหากับบ่เจอแล้วเขาก็ใช้ชื่อทวิตว่า ร้องเพลงชิวๆล้านวิวได้จะใด เขาขับรถไปหาเขาก็บ่เจอนะ แล้วทีนี้เขาก็ไปที่ ไปขับรถลงมาตรงธนาคารใหญ่เขาก็เจอเปิ้ลอ่ะเอาเขาก็เจอเขาเอาปืนมายิงยิงรถเฮาอีก อยู่ไหมเนี่ย
เออฟังอยู่ครับ
ตัวเป็นได้อย่างอะฮะ
แล้วไงอะแล้วไงต่อ
พ่อเป็นไรอ่ะ
ไปนอนไหม
แล้วสรุปคือเขาปล้นเหรอหรืออะไร
ไม่ก็คือเหมือนบ่ได้ฟังเลยคือจะให้เล่าทำไมฮะ จะให้เล่าย่าอย่างบ่ฟังสักอย่างตั้งแต่เล่ามันเนี่ย
หนูว่าอาการพ่อแปลกๆว่ะ
ทำไมอะ
หนูว่าไม่สบายแน่เลย
อ๋อคือเขาเหมือนจะปล้นแหละเขาเอาของให้อย่างเงี้ยเหรอ ที่จับใจความ
ใช่ ใช่ตอนแรกอะเขาก็นึกว่าจะปล้นแต่แบบเขาก็คิดว่ามันปล้นบ่ได้เพราะว่ามันบ่ได้ทำงานดำไง
โอ้
แล้วเราก็ ตื่นแต่รอบที่ตีกันตรงธนาคารอ่ะเราก็หันเขาไปเข้าไปในธนาคารเขาก็เข้าไป เขาก็ ไปโดนไม้ตีตายอีกก็คือสรุปโจร แล้วตื่นมาอีกรอบก็คือตรงที่กะหลัดกลาง วันที่ตัวตอมอหนีเฮาอะตรงนั้นเลย ตรงนั้นแหละแล้วตัวตอมอหนีเฮาทำไม
ตมหนีแล้วครับ
เฮายังบ่ได้อู้เลยตอนนั้นน่ะ
ผมแคสครับผมแคส
ขี้จุนะ นั่นแหละเฮาไปตื่นอีกทีตรงนั้นแล้วเขาก็หายไปแล้วเขาก็ไม่ได้ปะกับเขาอีกเลยแต่ว่า ของอยู่ในตัวประมาณ7-8 แสนน่ะ ที่เขาฮื้อเฮามาน่ะ เขาก็บอกว่าเป็นไผแล้วมาให้ทำไมแต่มันเป็นของที่แบบเฮาต้องใช้ไง
เขามาจีบคุณหรือเปล่า
โอ้ย ใครจะมาจีบเขาการให้ของแบบนั้นคือจีบแล้ว
ไม่รู้แล้วเขาให้ทำไมอ่ะ
ส อืมมาฮู้อ่ะทำไมอ่ะตัวคิดว่าการให้ของแบบนั้นคือการจีบเหรอ
ไม่รู้อะพูดไปเรื่อยๆพูดไปงั้นแหละ
หนอ แสดงว่าเขาก็ต้องชอบเฮาอ่ะดิ
แต่เขาจีบแบบแปลกๆเนาะ ทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย
ไม่รู้ ยังไงต่อแล้วเจอเขาป่ะครับ
มาได้ป้ากันแล้วครับ
สรุป อืม
ทำไมอ่ะมันตัวว่ามันแปลกอ่ะแปลกไหม
ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็แปลกอ่ะมันเป็นโจรปล้นให้ของมันก็แปลกอ่ะผมว่า
คนไม่ค่อยเขาไม่ได้เคยเจอใครเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นคนแรกเลย ทำไมอ่ะมันเหมือนการมาจีบเหรอที่ตัวอู้เมื่อกี้น่ะ
ไม่รู้ครับ
หรอ แต่ตัวบ่ได้มาใช่ไหมเพราะเขาไปถามเพื่อนตัว เพื่อนตัวบอกว่าตัวไปอยู่
ไม่มาครับไม่อยู่เมื่อวานผมไปทำธุระมา
แต่ว่าโจรอะหน้ากากมีผมสีแดง มีมีดมีไม้ มีปืนบวกสี่ยิงล้อกระแตก
โอ้ยคนบวกสี่เยอะแยะครับที่นี่
จริงครับจริง มันกระเดายากอะเนาะ
มันก็เดายากอยู่
แมน
แต่บ่เป็นหยังอย่าให้รู้กันละกันว่าผู้ใดวะ
ทำไมอะหนูจะไปทำอะไร
แต่บ่เป็นหยังเมื่อวานด่าไปแล้วเหลือแค่เจอกันนี่ละ
ฮะ
เมื่อวานนั่งด่าในใจไปละ คันสิจีบก็บ่จีบดีๆแต่ก็มาเฮ็ดหยังจั่งซี้แหม มันเหมือนทำร้ายร่างกายอ่ะ เขาทำแม่สลบเลยนะ
อืม
อืมนั่นน่ะดี
อืม
อืมก็
แต่ว่ามันก็เป็นของที่แม่จะต้องใช้ไงก็ต้องขอบคุณเขาละไม่งั้นตอนเล่น story กับบะมีของใจนะ
ของอะไรอ่ะโพโลเนียมมันเอาไว้ตีอาวุธไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาก็เอาไว้ตีมบูไม้ไงแต่ว่าได้เงินเขียวมาเขาก็เอาไปซื้อข้าวไว้ในตู้ส่วนเงินแดงเขาก็เอาไปตีเกาะกับ AED เพราะว่ารอบเนี่ย แก๊งเฮาอ่ะเออไม่ใช่เฮาเอาไปตีชุดคุกกับ ชุดห่อมาเพราะว่ารอบเนี้ยเฮาบ่ได้แบบแก๊งเฮาบ่แจกชุดคุก กับถุงห่อคือเขาคือทำกันมาเองไง ตอนแรกอะเฮาบ่มีเงินแดงวันนั้นอะเฮาไปบอกพี่เมโลว่า
อืม
คือพาไปขายยาหน่อยแล้วเฮาอะก็บ่ได้ไปขายเฮาไปเจอพี่มันโลกับไอ้ต้อยนะตอนนั้นน่ะแล้วพี่มันโลก็บอกว่า ไปไหมเดี๋ยวพาไปเฮาก็บอกว่าไม่ได้ไปแล้วเฮาบ่มีกระท่อมกับกัญชาเฮายังบ่ได้ไปเก็บ อืมก็แค่นั้นละ
อืมโอเค
อ๋อ ง่วงเหรอไปนอนไหมโมไปธนาคารไหนถามเพื่อนดิ แล้วเขาจะไปเล่นธนาคารน่ะตัว
ได้ครับได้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 เดี๋ยวผม
ตัว
บอกว่าจะ
ไปเล่นเหรอ
ไปเล่นแล้วก็เดี๋ยวไปพักแล้วครับ
ไม่ไม่ อ๋อ โมจะไป กับแม่ไหม
ไปกับคุณดิเขาก็ต้องไปกับคุณเพราะว่าเดี๋ยวผมไปเล่นอีกที่หนึ่ง
อ๋อคนเล่นคนละที่ใช่ไหม
ใช่ไปเล่นริมเลกับเพื่อนครับ
โอเคครับโอเค เล่นริมเลเหมือนกันแหละพอดีวันเนี้ย
ได้ครับ ได้ครับได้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 
อยากโดนกระทืบอะครับ
ไม่แน่ก็ไปเดี๋ยวไปเล่นที่อู่ครับหลังอู่
ไม่หรอกคุณจะมาทำไมมันแยกกันก็ได้ของทั้งคู่ไง คุณมาทำไมฮะ
อุ้ยอะ
ไปครับไปไปไปเดี๋ยวมันไม่ทัน
ปะปะ โมไป
ไหนอะ
ไปธนาคารแล้วสรุปเราไปที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ้าว อ้าวคุณมาเบิกทับผมทำไมเนี่ย
คุณก็เรามาเป็นรถเล็กอะ
ธนาคารธนาคารเนาะ
เลือกเลยอยากไปกับไผ่ก็เลือกเลย อยากไปกับไผ่ก็เลือกเอา
ไม่ก็ให้ก็ไปกับคุณไง
ก็ไปกับแม่ไงพ่อบอกว่าไปเล่นที่อื่น
อ่า อ่า
อ๋อโอเค